ไม่น่ารักเสมอ นะถ้าอยากเจอใหม่ในทำไมจะเจอวันนี้ชื่นใจเสมอเจอแต่คนน่ารักนะครับวันนี้
ค่ะหลังจากที่ไปขายบัตรมานะคะ
เชิญครับทุกท่านบัตรละ 20 บาททุกคน
กะ ขอซื้อน้ำพระอาจารย์นะคะ 100 บาท
นะครับบัตรละ 20 บาทเลยนะครับทุกคนนะวันนี้ร่วมบุญ
สแกนจ่ายเรียบร้อยค่ะเพื่อนก็เลยให้บัตรมา5 ใบนะคะ
นะครับร่วมบุญกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับวันนี้
ฮะ ได้ไข่มาลูก ได้ไข่
นะศรัทธาสาธุชนครับคนใจบุญทุกท่านเอาใครจะถวายครับนะใบสีบาทนะครับทุกท่านนะทุกท่านร่วมกันนะครับวันนี้นะ รวยกันรวยแล้วเกินครับมีแต่ทำได้เงินไปรู้จักสิ้น ให้ท่านขี่รถให้ท่านมีปีกบินนะคนยากอยากกินเพราะเรามันยากจน ร่วมกันนะครับวันนี้
เอ๊ะ
ศรัทธาสาธุชน
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ร่วมกันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุชน
มาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะครับคนน้อยจะได้อะไรไหมทำบุญแล้ว
ต้นควงสาวสาวควงหนุ่มนะโมทนาหนุ่มๆในควงหนุ่มควงสาวนะให้ท่านปัจจัยอายุยาวนะควงหนุ่มควงสาวอย่าเศร้าที่ไทย นะขอให้คุณนี้โชคดีทั้งสองมันจะทรัพย์สินเงินทองไม่ข้าวของหลั่งไหลึ
หน่งสองสาม
นะทั้งหนุ่มทั้งสาวมาใจควงใจนะจะคิดสิ่งไหนสมใจหนุ่มสาวนะ
โอเค
มีหนุ่มสาวนี้เข้าหรือเปล่านี้ให้หนุ่มสาวว่าที่เจ้าบ่าว
มาแล้วได้แล้วนะคะ
นะแฟนสาวนี้ว่าที่เจ้าบ่าวนะครับวันนี้ได้รับยืนยันควงสาวควงหนุ่มมาชมกันมาทันทีนะ
ครับ อ่า
จะได้เป็น
เอ้ย ดูครับคนน้อยจะได้อะไร
ร่วมบุญกันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับวันนี้
มาดูครับคนน้อยจะได้อะไรครับ
ไหนหนูได้อะไรบ้างหนูอ่าน เอามาโชว์สิเอามาโชว์สักอัน
ได้ครกค่ะ
ฮะ
ได้ครก
ได้ครบ
ได้ของ
แล้วก็ได้หมอนค่ะ
หนูได้หมอนได้ครบได้หมอน
ได้หมอนดีด้วย
แล้วก็ได้ข้าวสารค่ะ
ว้าว
แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ได้ข้าวสารอีกหนึ่งถุงค่ะ
ข้าวสาร เปิดขั้วได้เลยตอนสั่น
ได้ช้อนกาแฟค่ะ
ได้ซอนกาแฟ
มาเปิดครัวได้เลยครับ
นี่ของปอมแปมได้อันนี้ ของปอมแปม
ตำก้นนะ
<laughs> นั่น ไปตำบักหุ่งพอดี
กินไม่หรอก
ของน้ำแพงได้ครบ ได้ข้าวสาร
ข้าวสารหมอน นี่นะครับ
เอาถือโชว์หน่อยนี่
หนูโชว์หน่อยลูก
นี่ของน้องฮักแพงได้อันนี้นะ
ทุกคนเลยนะครับมาร่วมกัน
โอเคเดี๋ยวไปดูของศิลปินท่านอื่น
หนูถือหมอนเนี่ย
นะทุกคนนะวันนี้ร่วมบุญกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกัน
ไอ้หน้าปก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  อันหนึ่งจังจ้า
นะครับบัตรละ20 บาทนะทุกคนนะครับ20
เจ
บาททุกคนนะครับวันนี้
จากต่อนะ
ว้า
ร่วมกันนะครับ
เพราะไปนะ
20 บาทมาตรงนี้เลยครับ
เราบริจาคต่อหมดเลย
หมอลำ
เพราะว่าหนูแบบ
บริจาคต่อไปครับ
หนูขอให้ดาวครั้งไหนหนูก็จะบริจาคต่อ จะได้บุญไปด้วย
ไม่สมหมอ
แม่นครับครับ ลูกอีหลาลูกลูกแม่ แม่เนี่ย
วันนี้นะทุกคนนะ
โอ้
ร่วมบุญกันนะครับในวันนี้20 บาทนะครับทุกคนนะ20 บาท
ให้กำลังใจหน้าเวทีเด้อครับมาแรกแม่
ทุกคนสวยๆนะครับ20 บาทนะทุกคนนะครับ
นี่นะครับแม่
20 บาทนะ
ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วครับออกแล้ว
ปิดทองนะดอกไม้ที่ทองนะครับไปนะครับผมนะ บางสังกาก็ไปนะครับไม่ขาย
พี่ท็อปพี่ท็อป
นะครับว่า ซื้อที่ดินถวายวัดนะครับทุกท่านนะซื้อที่ดินถวายวัดด้วยนะไม่ว่าจะออกวันนี้นะครับสังฆทาน ไปทำบุญผ้าป่าลอยฟ้านะทุกคนนะฮะนะผ้าป่าลอยฟ้านะครับทุกคนเลยนะครับวันนี้ไปเลยลูกนะครับทุกคนเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วนะทุกคนนะร่วมกันนะครับเข้ามาแล้วร่วมบุญกุศลกันใครจะถ่ายรูปคู่กับ
เออเอาต้องใจเอง
นางเอกหมอลำนะครับแต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะแต่งตัวสวยๆนะครับทุกคนวันนี้นะครับเอาใครจะถ่ายรูปด้วยเอาไปถ่ายรูปด้วยลูกไป
สแกนก็ได้เอาสแกนก็ได้หรือ นี่ศิลปินนิวเจนนะครับ
มาถ่ายรูปเอาไปนะลูกนะ
อ่า
เอาซื้อกับคนนี้เราไปซื้อเอาไปเอามาใบมาใบแล้วสาธุสาธุนะครับ มาร่วมบุญกันนะครับวันนี้นะครับ
เออครับแม่
เชิญทุกท่านมาถ่ายรูปกับนางเอกหมอลำนะสวยๆทั้งนั้นเลยครับลูกๆหลานๆวันนี้มาทำบุญกันนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับมาช่วย
ถ่ายรูป
นะครับวันนี้จำหน่ายบัตรนะครับบัตรละ20 บาทนะทุกคนเอากับคนไหนลูกเอากับคนไหนนะซื้อกับคนไหนดีซื้อกับคนไหนดีนะครับบัตรละ 20 บาท
ฮะ ว้าวโอ้ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
นะทุกคนนะครับบัตรละ20 บาทนะครับซื้อกับคนไหนดีนะครับบัตรละ20 บาทนะครับ วันนี้ร่วมกันนะครับสาธุสาธุนะครับ มาร่วมบุญกุศลกันนะครับวันนี้สร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุนะสาธุทุกคนเลยนะครับวันนี้
นะครับ FC โอ้ยแม่มาให้กำลังใจนะครับ
นะครับเมื่อคืนฉันฝันไปว่าแม่ พี่ป้านะอามาช่วยกันใหญ่วันนี้นะครับผมนะฝันเห็นคนแก่คนเฒ่าวันนี้เห็นคนผมยาวเข้ามาไวๆนะครับนะฝันว่าเข้ามาเป็นกลุ่มวันนี้ผู้คนชุกชุมยิ่งกว่าปลาไหลอีกนะครับนะบางคนก็ถือของมาไม่บางคนหนาไม่ถือแบงค์อย่างใหญ่นะครับวันนี้ฝันว่าตู้สั่นสะเทือนไม่ต้องใช้ล้อเลื่อนมาเข็นปัจจัยนะ ฝันเห็นคนเคยคุ้นหน้าวันนี้พอจำได้ว่าไม่คนเคยชิดใกล้ นะครับในฝันบอกอีกว่าไม่คิดถึงฉันหนาจนแทบขาดใจนะครับผมนะยิ่งดึกฉันยิ่งฝันหนักวันนี้มีคนน่ารักมาส่งยิ้มให้นะน้ำค้างก็ลงปล่อยๆวันนี้ฝันใหญ่ฝันน้อยฝันว่าพูดไทยนะครับผมนะ ฝันว่าวัดจัดงานบุญวันนี้ครับถ้าฝันเห็นคุณเหลียวใส่เหลียวใส่นะครับพอใจกันที่ตกใจตื่นแล้ววันนี้
เดินเดินลูกเดิน เอา
นะครับผมนะ ฝันเป็นจริงนะครับวันนี้นะทุกคน
แม่ได้ก่อนสาร
เชิญนะทุกท่านเลยนะครับผม
อันนี้นี่คือคุณแม
ส่วนมากแม่แม่เพิ่นก็ซื้อไปแล้วนะคะเพราะว่าเห็นเพิ่นเห็นหลายๆคน
่
นะมาช่วยกันซื้อบัตรนะครับ
ซื้อ
เออ
กับนางเอกหมอลำนี่แต่งตัวที่สวยทุกคนเลยครับวันนี้นะครับนะบัตรละ20 บาทเองลูกนะครับมากับบัตรละ20 บาทนะครับมา ทำบุญร่วมกันนะครับวันนี้นะมาช่วยจำหน่ายบัตรละ20 บาทนะครับทุกคนนะครับบัตรละ20
เดินนี่หนูเดินไปเลย
บาทเองลูกนั่นแหละครับนะซื้อกับนางเอกหมอลำคนไหนก็ได้มีแต่สวยๆทุกคนเลยนะครับวันนี้นะฮะน่ารักสวยทุกคนเลยนะครับวันนี้นะ
เดินเลยปะไป มาเดินเลยหนู มา 20 บาท 20 บาทครับบัตร 20 บาทครับสอยดาว
มาร่วมบุญกุศลกันวันนี้นะครับ ช่างสวยจริงๆวันนี้ผู้หญิงคนสวยนะผู้หญิงคนสวยจริงๆนะครับนะไม่สวยก็
ซื้อบัตรได้นะจ้า
เอาออกมาโชว์ด้วยดิลูกออกมาโชว์ด้วย
ใครสวยไปทุกสิ่ง นะครับนะสวยจริงๆเลยผู้หญิงคนสวยนะวันนี้
ล้วงหาย 20บาทครับลุ้นทอง20 บาทครับ
นะครับมาช่วยทำบุญ นะครับ โด่งดังนะท่านคนสวย นะครับน้ำใจก็งามใจ่ช่างสำรวยวันนี้ให้คนนี้ช่วยให้คนสวยจริงๆนางฟ้า
นี
เพิ่นมาได้อีก
จำแรงผู้ใดแต่งงามดูหลังดูหน้าไม่
สองใบ
ทักไปแล้วลูกหาใบบ่
ต้องทาสี นะสวยกายสวยใจนะครับให้สวยจริงๆนะครับ
11ใบบ่ มันหมานเด้อครับพ่อ
สวยจริงสุขใจ
โชคดีครับ
มาช่วยทำบุญมาจำหน่ายบัตรด้วยครับวันนี้นะอนุโมทนาสาธุบัตรละ 20 บาทนะทุกท่านนะครับบัตรละ20
นี่เดินหาลูกเดินหาเลย
บาทเอาทุกคน
เดินหาเลยขอนี่กับพ่อแม่
บัตรละ20 บาทนะทุกคนนะครับวันนี้นะ20 บาทครับเอาบัตร กี่ใบดีนะทุกคนนะครับมาร่วมกันนะครับวันนี้จับฉลากล้วงไหทองคำนะครับวันนี้ล้วงไหทองคำบัตรละ 20 บาท
นี่พ่อแม่กำลังเดินเข้ามาในลูกกำลังเดินเข้ามาในลูก
ทุกคนนะบัตรละ 20 บาท
เอาของเป็นรวมทำบุญด้วย 20 บาท20 บาท
ช่วยกันจำหน่ายบัตรนะครับวันนี้
ลุ้นไหนทองคำรางวัลใหญ่ๆยังเหลืออยู่นะครับ
นางเอกคนสวย สวยๆหล่อๆทุกคนเลยวันนี้นะครับผมนะ
รางวัลใหญ่ๆยังเหลืออยู่นะครับ
สวยๆหล่อๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ร่วมบุญกันนะครับมาช่วยจำหน่ายบัตรนะครับใช่ครับ สวยๆหล่อๆทุกคนเลยครับวันนี้นะเจอแต่คนน่ารักวันนี้เจอคนหน้ายักษ์ฉันมักไม่เจอนะ สบายสบายวันนี้ให้สวยเสมอนะให้โชคไหล เจอแต่คนน่ารักนะครับวันนี้มาช่วยทำบุญนะครับวันนี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับนะ มาร่วมบุญกุศลกันนะครับเจอแต่คนน่ารักวันนี้แต่คนหน้ายักษ์ฉันมักไม่เจอ
ถ่ายรูปได้นะครับ
สบายสบายวันนี้ให้สวยเสมอนะครับให้โชคไหลมาเจอแต่คนน่ารัก
20บาทเท่านั้นการกุศลพี่น้อง
นะครับนะมาช่วยทำบุญนะครับวันนี้ขอบคุณคนงาม เจอช่องสองสามให้โชคงามยิ่งนะวันนี้
บริการนะครับ
นะจะเกิดชาติไหนก็ให้สูงสักนะเจอแต่คนน่ารักหน้ายักษ์อย่าเจอนะฮะนะเจอแต่คนน่ารักวันนี้ใจสูงยิ่งนักไม่น่ารักเสมอนะถ้าอยากเจอใหม่ไม่ทำไมจะเจอวันนี้ชื่นใจเสมอ
การ วันนี้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจนะครับเราทำบุญด้วยกัน
เจอแต่คนน่ารักนะครับวันนี้มาอยู่ในวัดเจอแต่คนน่ารักเท่านั้นแหละนะครับคนหน้ายักษ์ไม่ค่อยเจอหรอกอยู่ในวัดนะฮะนะเชิญนะทุกคนนะครับวันนี้มาร่วมกันร่วม
อ่ะ
เชิญทุกคนเลยนะครับวันนี้มาช่วยกัน
จบคลิปเลยลูกได้คลิปจบคลิปแล้ว จบคลิปแล้ว
โอเคค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะมาเจอกันนะคะที่
บัตรซื้อบัตรลูกซื้อบัตรนะซื้อบัตร
วัดไทยบ้านฮักเตยค่ะร่วมทำบุญน้ำกันนะ
ขอบัตร ก็ได้ บัตรละ20 บาทนะลูกนะ